การล่มสลายของแนวปะการังและการฟื้นคืนชีพ กลับมาเป็นอาณาจักรที่สวยงามของแนวปะการังอีกครั้งมีการเริ่มต้นอย่างไรคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ โดยปกติแนวปะการังที่สมบูรณ์จะขึ้นกันอย่างหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ขึ้นกันหนาแน่นอย่างนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นการล่มสลายของอาณาจักรปะการังที่ทับถมกันอย่างหนาแน่นนะครับ แต่ในซากปะการังเหล่านั้นก็มีการ ก่อกำเนิดปะการังเล็กๆขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ในคลิปนี้จะได้เห็นแนวปะการังที่สวยงามเหล่านี้เมื่อเกิดการตายหรือว่าล่มสลายไปแล้วจะมีโอกาสฟื้นคืนชีพกลับมาเป็นแนวปะการังที่สวยงามอย่างเดิมหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ ที่สังเกตดูปะการังส่วนใหญ่ก็จะเป็นปะการังเขากวางที่ตายแล้วนะครับ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นว่ามีปะการังส่วนหนึ่งนะครับที่กำลังมีการเจริญเติบโตหรือว่ากลับ มามีชีวิตขึ้นอีกครั้งนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีลักษณะเป็นเหมือนกับดอกเห็ดเล็กๆนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าสังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าในซากปะการังที่ทับถมกันอย่างหนาแน่นนั้นนะ ก็จะมีปะการังขึ้นเป็นจุดเล็กๆเหมือนกับดอกเห็ดที่ลูกศรชี้นะ ก็ขึ้นกันอย่างเป็นกลุ่มที่หนาแน่นนะ คิดว่าในอนาคตปะการังเหล่านี้ก็ จะขยายเผ่าพันธุ์ขึ้นเป็นดงปะการังที่หนาแน่นเหมือนเดิมนะแต่ว่าต้องใช้เวลา ที่ยาวนานหน่อยนะเพราะว่าการเจริญเติบโตของปะการัง ค่อนข้างที่จะเติบโตได้อย่างช้านะเห็นเขาบอกว่าปะการังเขากวางมีการเจริญเติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ10เซนติเมตรเองนะ แล้วก็ตามธรรมชาติเขาบอกว่ามันมีความยาวประมาณ20เซนติเมตรนะ ก็ดูแล้วก็เป็นภาพที่ดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังมีเหล่าฝูงปลานะครับแหวกว่ายอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีปะการังจำนวนหนึ่งนะครับกำลังก่อเกิดขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูแล้วก็เหมือนกับดอกเห็ดนะครับกลมๆเล็กๆกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ปะการังที่ทับถมอยู่ นี่ส่วนมากก็เป็นปะการังเขากวางนะครับ ในแนวปะการังที่หนาแน่นก็ ในช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะมีการล่มสลายของอาณาจักรปะการังเหล่านี้นะครับ ซึ่งการล่มสลายของอาณาจักรของปะการังก็เกิดขึ้นในหลายกรณีนะครับอย่างเช่นภัยธรรมชาตินะครับ การเกิดภูเขาไฟใต้น้ำนะครับหรือว่าการเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินแยก ภายในใต้ผืนทะเลนะครับหรือไม่ก็เกิดจาก คลื่นน้ำที่เขาเรียกว่าคลื่นสึนามินะครับ ในท้ายคลิปจะเห็นว่าแนวปะการังที่เกิดมาใหม่ก็จะมีแต่แนวหินนะฮะแต่ว่าในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นซากของปะการังเขากวางนะฮะผมคิดว่ากระแสน้ำเขาหอบมาไว้ตรงนี้นะหรือไม่ก็ บริเวณนี้อาจจะเป็นแนวปะการังที่มีปะการังเขากวางนะขึ้นกันอย่างหนาแน่นนะ แล้วก็มีการล่มสลายของอาณาจักรไปนะก็คือมีการตายทับถมกันอยู่เป็นจำนวนมากนะ ที่แรกผมเห็นแล้วก็ตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมบริเวณนี้ปะการังมันตายไปเป็นจำนวนมากอย่างนี้นะ แต่ว่าพอมองเข้าไปดีๆก็มีปะการังขนาดเล็กๆนะกำลังมีการเจริญเติบโตขึ้นอย่างมากมายนะ ดูปะการังไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าในบริเวณที่อยู่ไกลๆลิบๆโน่นก็จะเห็นปะการังที่งอกขึ้นมา อย่างเป็นจำนวนมากนะครับดูแล้วก็เหมือนกับ การระเบิดของปรมาณูอย่างนั้นนะ ก็ดูเหมือนกับเป็นดอกเห็ดที่ลอยขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่นะ บรรยากาศภายในน้ำก็จะดูแล้วมีแสงแดดลอดออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้นะเป็นภาพที่สวยงามอย่างหนึ่งนะครับ ความลึกของน้ำขณะนี้ก็ประมาณ เมตรถึง3เมตรนะ สังเกตดูปะการังที่ทับถมอยู่ด้านล่างก็ดูแล้วก็เหมือนกับเป็นสุสานของปะการังจริงๆนะฮะ เขาบอกว่าแนวปะการังเหล่านี้ ในอีกหลายๆล้านปี ถ้าเกิดว่า มัน มีการเคลื่อนของพื้นผิวโลกนะครับคือกลายเป็นพื้นดินบริเวณเหล่านี้ก็จะกลายเป็นภูเขาที่เขาเรียกว่าเป็นหินปูนนะครับ ก็หินปูนเขาก็นำมาสร้างเป็นปูนซีเมนต์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะ สังเกตดูดีๆก็จะมีปลาอยู่เป็นจำนวนมากนะที่อยู่ด้านล่างนะก็จะว่ายอย่างช้าๆอย่างเอื้อยอิงนะ สังเกตดูปะการังที่มีขนาดใหญ่นั้น คล้ายๆปะการังโขดนะ ก็จะมีกลุ่มก้อนของปะการังที่เกิดขึ้นมาใหม่กลุ่มหนึ่งนะ แต่บริเวณโดยรอบก็จะเป็นการเกิดของปะการังเขากวางนะ ผมว่าความสวยงามของใต้ท้องทะเลอย่างหนึ่งก็คือแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังด้านล่างนะลวดลายของแสงที่เห็นก็เกิดจากคลื่นทะเลที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ สังเกตดูดีๆปะการังที่มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆอยู่ตรงกลางก็จะมีปะการังเล็กๆขึ้นบริเวณโดยรอบนะแล้วก็จะมีปลาอาศัยอยู่จำนวนหนึ่งนะ ก็บริเวณเหล่านี้ก็จะเป็น บ้านหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของปลาเหล่านี้นะครับ ดูภาพการล่มสลายของอาณาจักรปะการังเหล่านี้แล้วก็มีการก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่ทำให้คิดได้ว่านะครับทุกสิ่งในโลกนี้เป็นสัจธรรมนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะ ผมคิดว่าถ้ามันมีการขึ้นอย่างหนาแน่นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะก็เหมือนกับป่าไม้ที่สูงและหนาทึบนะปะการังเหล่านี้ก็จะแย่งกันขึ้นสู่ด้านบนนะเพื่อที่จะได้รับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาด้านล่างนะ ก็คิดว่าในที่สุดก็จะต้องตายหรือว่าล่มสลายของอาณาจักรนะแล้วก็ ก่อกำเนิดชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เลยนำภาพที่สวยงามเหล่านี้มาฝากท่านผู้ชมนะ ก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับคลิปนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ